เถียงนานี่บ่เกี่ยว เอาใกล้โพด โอ้โห เขากินกาแฟอยู่ อันนี้คือฐานแรกของสามัญ
ฐานใดเนี่ย
นี่ครับ
มองใด
มองนี้ มองนี้
มองนี้ติ
แม่น ต่อครับ ต่อ
ปล่อยยางออกมาทางเดียว ปล่อยยางทางนั้นนำ
ย่างทางเดียว เพราะว่าทางนั้นมันเป็นถนนใหญ่ ผมบ่อยากให้พระให้ย่าง ฮะ
มีย่างคันใด
ของมิ้นฐานใดก็คือ
ลืมเหรอ
แน่
ไปเบิ่งใหม่อะเนาะ
ไปเบิ่งใหม่เด้อ เดี๋ยวสิอัพลงใหม่อยู่ เพราะว่ามันได้แก้ไข โอเค สำรวจเดินทางไกล ว่าอะไร
ถ้าฐานนั้นเป็นฐานของหมู่หา
คืออันนี้ย่างแท้เด้อเนี่ย ย่างแท้ที่ย่างแบบนี้ครับ สามัญ สามัญ ฮะ
เราของสำรองมาเลยฐานสองเด้อ มันคือไกลจากฐานหนึ่งแล้ว
มันใกล้กันโพดบ่ครับ ฮู้อยู่เป็นสำรองแล้วมันก็ใกล้กันโพดเด้
ระยะไปอีกไกลบ่นะ
ระยะสำรองอีกอ้อมไกลอยู่ ครับ ไปย่างต่อเฮา ตามแผนที่ผมวาดไว้นี่ ย่างอ้อมหลังบ้านสีชมพูนี่แหละมา ไอ้โพดดิ
มันใกล้โพดเด้ผมว่า
เออ
เนี่ยสำรองนี่มีได้บ่
ผู้ใดนี่ เอาผู้ใดย่างมานำแน่นั่น
ฐานสองนี่มีได้บ่ ฐานสองฐานยังวะ
ยัง มัน โอ้ 17 โลหุ่นดิ
หมายถึง
หมายถึงย่างทางไกล
เอาอีหลีนี่
มาเด้อครับ มาเด้อ ใกล้ฮอดแล้ว ฐานสองนี่ ฐานสองอยู่นี่ เถียงนานี่ ฐานสอง
ลุย
เอารอครูก่อน ฐานสองของผู้ใดเฮือกดอ่ะ เออ ที่เจ้าเอิญนี่เด้อ พาเด็กน้อยย่างไม่ถืกเด้อ เอา เนี่ย เขาต้องพาเด็กน้อยย่างมาก่อนเด้ ตอนแรกนั่น แมน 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 เหลืออีกคู่หนึ่ง <laughs> ครูผู้ร่วมชะตากรรม มาแล้วมาถึงแล้ว <laughs> พี่นี่หอบยังมาน้ำเนี่ยน้ำเตี๋ย
ไปต่อ
มาไปเฮามันสิมืดก่อน <laughs> เอาวันนี้ถนนหลัก อันนี้ซอยบ้านกิ้งเหมยเด้อถนนหลักเด้อนี่
ตอนนี้เขาอยู่ถึงดงแล้วนะครับ
สิย่างง่ายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นถนน
ครับตอนนี้เขาขาดหัวหน้าเขาเลย
หัวหน้ายัง
ลงตะพี่เขาก็เอาเสานี่ตัว
บอมันอันตรายคือเขามันอันตรายคือเขา
มันจะล้ม
มันมีอีกหม่องนึงอยู่มีอีกหม่องนึงอยู่
เอาแม้ถ้าลงอีกเด้อ
ได้ลงแล้วเนาะ อันนี้ได้อยู่ขั้นนี้
ไม่มีไม่เอ็นต้นนึงจ้ะ
เอาเพิ่นเอาลงไว้
เต็มเลยเนี่ย
เพิ่นเอาลงไว้ให้หอย จับ ไป
ฟังให้นะเขานี่แม่
บ่ได้ มันต้องมีหลักพร้อมเด้หลักต้นไม้นี่ ได้บ่แม่น
ซ้ำเอิก
ตำคอมึงเดี๋ยว
คอ <laughs> ซ้ำคอไป
มึงอะไร
เป็นหยังลูกเสือลูกเสือ บวกนี่เตะ
มันสิต่อยกันหัวแม่ เนี่ยเบิดจิตเจ้าลมแท้
อันทางนี้บ่ปานใดเบิ่งทางทางหน้าก่อนนี่
อันตอนนี้กำลังอยู่
มาเด้อมาเด้อ
เดินบนหญ้าเดินบนหญ้าตามพี่นัทมา
เดี๋ยว คุณครูยางได้บ่
ติดลม ติดลม
ทำมาได้จังๆนะลิน
Don't act like this. It's not good.
นี่เด้อครับทางยางอ่ะ มันสิยากจักหน่อย
ระวัง
จำต้นบักฮุงไว้เด้อ นี่ต้นบักฮุงนี่
ระวังร้องนะร้องมันเล็ก
เวิร์กช็อปเวิร์กช็อป เลี้ยวขวาเด้อตัดขวาเด้อครับ หกใกล้แล้วครับใกล้แล้วมาเด้อ มาฐานสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ฐานสุดท้าย
มันหัวจุ่มไปแห้งเลย
จำทางเด้อทางย่างกลับเขาเด้อเนี่ย
ตั้งเบียร์ไปเนาะ